สวัสดีครับ ปลูกอ้อยมือใหม่นะครับหัดปลูกอ้อยมือใหม่ อันนี้หลังจากที่ ผ่านไป 2 สัปดาห์หรือ 14 วันนะครับ หลังจากที่เราสั่งมานะครับ มาบ่มแล้วก็ เพาะชำลงในถุงนะครับ ก็ วันนี้ 2 สัปดาห์ก็เริ่มต้นสูงประมาณสัก 10-15 เซนแล้วนะครับ ก็จะ สูงกันแล้วนะครับ ก็ บางหน่อ เหมือนจะตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะครับ ก็เริ่มแทง หน่อเขียวขึ้นมาละนะครับ อันนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะนึกว่าจะไม่รอดก็เริ่มเขียวแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เริ่มจะเขียวเล็กๆนะครับ อันนี้ตอนแรกเรา ลอง บ่มอีกทีนะครับ ก็เอาถุงมาครอบอันนี้ไม่แนะนำละพอทำแล้วรู้สึกไม่โอเค ต้องทำก่อนที่เราจะลงดินนะครับ ตอนนี้มาใหม่ๆอะไรเงี้ยให้รากงอกอะไรเงี้ยนี่ผมลองทดลองทำว่าให้มัน งอกเร็วไหมถ้าเทียบกับต้นอื่นปรากฏว่า มันก็ไม่ยอมงอกนะครับ งอกช้ากว่าชาวบ้านเลยนึกว่าจะตายนะครับ ก็ ต้นที่มันงอกส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเขียวนะครับ ข้อเขาจะเป็นสีเขียวตอนแรก จะรอด ข้อที่นี้เริ่มจะเขียวแล้วแต่ว่า ข้อนี้มันจะแดงไปเลยนะครับมันจะแดงไปเลยนะครับ ไม่ค่อยเขียวแต่ตอนแรกนึกว่าจะตายแล้วแต่ว่าดูแล้ว ตรง ตาเขาเริ่มมีสีเขียวแล้วน่าจะรอดน่าจะงอกแต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ เริ่มเขียวละหน่อยๆนะครับ แรกนึกว่าจะไม่งอก มีกี่ต้นล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10ต้นที่งอก อีก1 2 3 4อันนี้ก็จะงอกช้าหน่อยนะครับ งอกช้าหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะไปต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวเราจะไป ลงพื้นที่ปลูกจริงนะครับ เอาไว้เพาะจริงนะครับลงดินจริงวันนี้เราเพาะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ น้องๆก็โตเร็วนะครับ สูงเลยนะครับ ครับ มือใหม่หัดเพาะนะครับเป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี50นะครับ เอามาทดลองปลูกทดลองเพาะก่อนนะครับ ว่าทำได้ไหมนะครับ ก็สั่งเอานะครับจากออนไลน์นะครับสั่งมาเป็นข้อตานะครับก็แล้วแต่ร้านนะบางร้านก็3 บาท4 บาท5 บาทนะครับบางทีบางร้านก็39 บาท10ข้อตาอะไรเงี้ยผมสั่งแบบ39 บาท10ข้อตามานะครับ ก็เอามาลองปลูกบวกค่าจัดส่ง หากลบ โค้ดส่วนลดอะไรพวกนี้ก็40กว่าบาทไม่ถึง50บาทนะครับ รอของประมาณ 2-3 วันก็ได้แล้วนะครับ มาตอนแรกจะยังไม่มีรากนะครับแล้วบ่มสักวันหนึ่งมันก็จะมีรากแล้วก็อันนี้จะเป็นรากที่เขาเริ่มเดินลง ในดินแล้วนะครับจะเป็นรากฝอยละ นะครับ โอเคถ้าใครอยากเพาะก็ ลองเพาะดูนะครับ